ว่าฝนตกตัวนี้
ของมันดีเลย อย่าละหนึ่งไม่ต้องห่วงหรอก เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน โอ้ย ยินดีต้อนรับนะคะ ฝนตกอีกแล้วแม่แม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องเพิ่มพูนนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกๆท่านเลยนะคะ ครับผมกันเลย อุ้ยอุ้ยดูทำอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลับตาไปปิ๊บ ชายเพิ่มอดไปงานช้างเลย เพิ่มกินดินนะคะ แม่แม่ถ่ายท้อง แต่ก็อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะนะคะ เริ่มดีขึ้นกว่าเมื่อวานแล้ว
แม่ผมฝนตกขึ้นมาเฮ้ย มีครับ
ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน แต่ว่าคุณหมอบอกว่า ยังไม่อยากให้ไปเนาะเพราะว่าน้องเพิ่งหาย หายยังไม่เต็มร้อยเลยนะคะแม่แม่เพิ่ง นะคะเพิ่งหายได้ เพิ่งอึจับตัวกันเป็นก้อนวันนี้ นะคะ ในควานก็กำลังได้มีเวลามาไหลให้แม่แม่เบิ่ง เพราะว่า อยู่บ้านนะคะ คุณยายก็พอสบาย สวัสดีค่ะแม่น้อง เพิ่มเพิ่มอดเลย อยากไปจัง คนเขาไปหมดแล้วนะคะแม่แม่เขาเริ่มทยอยกันไปแล้ว พี่บัวบานก็จะไปเย็นนี้แหละนะคะ เดี๋ยวสี่โมงเย็นนี้นะคะ ก็จะไป happy birthday พี่บัว แต่ว่าชายเพิ่มไม่ได้ไปนะคะ จะไปแต่นะคะน้าหำให้น้าหำไปไล่ภาพชัดเสียงชัดดีไหมคะแม่แม่ดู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 ทำอะไรเจ้าบุญมา ดูทางนี้ดูทางนี้ ดูทางนี้ดูกินหญ้ากินหญ้ายังไม่หมดเกลี้ยงเลย ปกตินี่น้องจะกินหมดเกลี้ยงเลยนะคะแม่แม่แต่ก็เริ่มกินได้เยอะกว่าเมื่อวานมากๆแล้วแหละนะคะ ก็เลยโทรไปถามคุณหมอเนาะว่าน้องดีขึ้นมากแล้ว อาจจะไปงานช้าง
มาที่จะการพ่อ
นะคะคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว น้องกำลังหายนะคะ อย่าเพิ่งไปดีกว่า save ไว้นะคะ save ไว้ดีกว่าเนาะนะคะ ก็เลย
เอาลงไป
ต้องทำตามคุณหมอเนาะแม่แม่จอยก็ไม่ได้ไปจะท้องเสียเหมือนกันอ้าวเหรอคะแม่ สวัสดีค่ะ คุณแม่ B U S โอ้อ่านว่าอย่างเนาะนะคะ ขึ้นมาแต่ภาษาอังกฤษเลย สวัสดีค่ะ จอยก็ไม่ได้ไปใช่ไหมเออเพิ่มเพิ่มอุตส่าห์ไปซ้อมได้สองวันนะคะ วันแรกวันที่สองก็ไปซ้อมนะ วันที่สามอ้าว
เอาลงมา
นะคะ กินดิน
ลงมา
กินดินตั้งแต่วันที่สองแล้ว ที่ไปซ้อมอ่ะ
เย้อ่ะไหนเด้
กินดินตั้งแต่วันที่สองแล้วนะคะ แต่ก็เลยให้คุณหมอมาเจาะน้ำแดง ผลน้ำแดงออกมานะคะ ผลน้ำแดงออกมาปกตินะคะ ปกติไม่มีอะไรคุณหมอ แต่ก็คุณหมอบอกว่า
เร็ว
จะนะคะ จะจะยังไปหาเพื่อนๆเยอะๆแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าน้องก็ยังเล็กอยู่ save เอา save save ดีกว่าเนาะนะคะ คุณหมอก็แนะนำมาอย่างสั่นก็บ่อยากบ่อยากลืนคุณหมอเนาะค่ะแม่ๆนะคะคำแนะนำของคุณหมออาจอยท้องเสียเหมือนกันเลยค่ะนี่ แต่ก็ดีขึ้นมากเลยแหละนะคะ เพิ่มครับหายไวๆนะครับขอบคุณครับอึอะไรก็นะคะอึอึจับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ จับตัวเป็นก้อนแล้ว แต่ยังไม่เต็มร้อยค่ะแม่
ยังไม่ตัดเต็มร้อยเลย
ๆกินยังไม่ทันเต็มร้อยเลย อาหารการกินของน้องยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ ปกติน้องจะกินไม่เหลือเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นต้นสับปะรด ไม่ว่าจะเป็นหญ้าใบข้าวไม่ว่าจะเป็น
ไข่ด้วยขนาดไข่มากินเลย
ไม่ว่าจะเป็นยาหญ้าลำโอ้ดูแม่ทองคูณโอ้ดูทางนี้กินนม อดเลยลูก เป็นปีแรกของเพิ่มอีกต่างหากนะแม่แม่ปีแรกเลยอะที่ชายเพิ่มจะไป ไปกับคุณลุงใหญ่ เป็นยังไง ว่าจะได้ไปเที่ยวงานช้างสักหน่อยอะลูก <laughs> เอ๊ ดูทางนี้กินนม เจ้าบุญมา บุญมาเอ้ย บุญมาเอ้ย มัมมัม บุญมาบอกมัมมัมหน่อย Happy birthday พี่บัวตอนสี่โมง ตอนเช้าสิบเอ็ดนาฬิกาก็ตักบาตรแล้วเนาะแต่ว่า นะคะแม่ควานบ่ได้ไปค่ะคุณแม่บ่ได้ไปไล่ให้แม่แม่ พอดี ยังป้อนข้าวป้อนน้ำยายอยู่ทางบ้าน สวัสดีครับก่อน ตอนนี้อาการคุณยายก็ ทานข้าวเองไม่ได้ต้องป้อนนะคะ แล้วก็หลงลืมพูดไม่รู้เรื่องนะคะแม่แม่ แต่ก็นอนหลับอยู่นะคะ บางวันก็เหนื่อยมากๆบางวันก็พออยู่ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ก็เป็นวันเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ท่านสวัสดีครับ
ฝนตก แม่แม่ทานข้าวหรือยังคะ
มา
บุญมา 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 ดูเพิ่ม อืม กัดกินแต่ยอดโอกัดกินแต่ตรงนั่นน่ะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เพิ่มเพิ่มเอ้ย ว่าจะไปงานช้างปีแรกของเพิ่มเพิ่มปีนี้
เฮ้ย
อ๋อ ทำน้องทำไมไกวน้องสิ โน้มไกวน้องหน่อย
กล้วยกล้วยน้องนะน้อง
ไกวน้องวะ ไปทำน้องให้ตื่นทำไม
ค่อยๆกล้วยค่อยๆกล้วยตำอันนั้นเด้อปูนอะไรตำนี่นะ นี่ตำตำ
อยากไวแรงอยากไวแรง
ผมไปตำนั่นนะ
หลานตื่นเออเออเออเพิ่มทำอะไร เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อนนะแม่แม่
อ้าวฝนตกฝนตก
เดี๋ยวไปเบิ่งหลานก่อน เออเพิ่ม
ดูดูขาเขา เนี่ยโอ้โห ขาเป็นไรวะ แรงครับแรงแรง เนี่ยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ดูเพิ่มดูเพิ่ม
โอ้ยฝนตกทุกคนตากข้าวไหม กำลังตากข้าว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซีทุกท่านนะคะ
ดูดูดู
ภาพชัดเสียงชัดดีไหม ภาพเบลอไหมคุณแม่ เอฟ ซี ดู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 เจ้าบุญมา ตอนนี้จอยขาหลังดีขึ้นหรือยังคะแม่นุ <laughs> บ่เหลวจักเทื่อดอกเฮ็ดความสะอาดแต่ละมื้อ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยกขาแรงมากโอ้โอ้ โอ้โอ้ระวัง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  เล็กๆนี่พริกขี้หนูนี่นี่ เล็กพริกขี้หนู หนูก็เอาเดตตอนนะคะแม่แม่ เวลาทำความสะอาดเนาะเอาเดตตอนรดพื้นนะคะรดพื้นรอบๆแถวนี้ แล้วก็รดตรงที่ชายเพิ่มอยู่ นะคะ ตามที่คุณหมอลงกรท่านแจ้งไว้ เมื่อวานนี้คุณหมอลงกรมานะคะ
โอ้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 
คุณหมอลงกรมาหาชายเพิ่ม
อะไรมาเพิ่มเนี่ย
คุณหมอบอกว่าใช้เดตตอนนะคะ
มา
หนูก็ใช้เดตตอนรดกับบัวเนาะ บัวฆ่าเชื้อแถวนี้นะคะ
โอ้ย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  โอ้ยยังไงวะ
เออ
โอ้ย
โอ้ ขี้ดื้อคักเลย โอ้โห ทางนี้ ทางนี้ หยุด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  เพิ่มปะปะ ปะ เพลียวพราวแล้ว เพิ่มปะลูกปะปะปะ เห็นแม่เห็นพ่อโยกน้องไม่ได้นะ ดู โอ้ย อลังการมาก เพิ่ม นี่เหสร้างนี่ไปยัง
เออ เฮ้ยอยากรู้จะฟังสิวะ อือหือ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 เหยียบเล็บฉันอีก
พูดพูดเหเพิ่มแน่เหเพิ่มแน่อุ้ยเต็มหัวเลย
เออ
ดินเต็มหัว
ไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอม อีนี้แรงมาแรง
พูดคุยกันได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน
ดูดู
ภาพชัดเสียงชัดไหมเนาะแม่แม่ เอฟ ซี
อืม อืม อืม
ดูดูดูชายเพิ่มชายเพิ่มแอบมอง ชายเพิ่มแอบมอง แอบมอง
อันนี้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 อะไรอันนี้เพิ่มพูนขาหน้าใช่ไหมพี่จ่อยขาหลัง บ่ บุญมาขาหน้าบ่ ฮะ
บุญมาขาอะไร
ขาหน้า
<laughs> ชายเพิ่มขาหลัง
อืม
พี่จอยก็ขาหลัง
บุญมาขาหน้า
บุญมาขาหน้าใช่ไหม
อืม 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 อืมอืม
พี่เพิ่มบอกหยอกแต่พ่อหยอกแต่น้อง โยนดินใส่ซะเลย เมื่อเมื่อเช้านี้ นะคะถามคุณหมออยู่นะคะคุณหมอบอกว่า อย่าไปเด้ออย่าทึ่งไปเพราะว่า
เออ
ถึงน้องจะหายก็จริงแต่เพิ่งหายเนาะ นะคะ เดี๋ยว ไปถึงประหดพุ่นเร็ว ไปเจอเพื่อนๆหลายกะสิอันตรายเซฟไว้ดีกว่าคุณหมอว่า
มันจะไม่คุ้มหมอบอก
สงสัยจะกินดิน วันเดียวกันกับเพิ่มเพิ่มโบจอยขาหลังนะ
เอ้ยทำอะไรเยอะวะ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
คัก
โอ้
คึกคักคึกคักคึกคัก
โอ้ โอ้โอ้โหดูขาเขาโอ้
สงสารชาวนาเด้แม่แม่เพิ่นตากเขา ฝนมาตก
สงสารเจ้าของ พอเจอมาแล้ว เจ็ดวันเด้
เมน
เจอมาแล้วเจ็ดวันเด้
อุ้ยเจ็ดวันที่ไหนสิบวัน
สิบวันหรอ
ตอนนั้นนะแม่แม่หนูหนู เกี่ยวข้าวโดนโดนฝนหนัก หนักมากเลยตอนตอนที่ตอนลอยกระทงอ่ะ ตอนนั้นอ่ะเป็นประเพณีลอยกระทงพอดีโหตากข้าวนะคะตากข้าวกับฝน ฝนหนักมาก
เออแต่มันแรงเลย
สิบวัน กว่าจะขึ้นยุ้งช้างเสร็จ
มันแรงแค่บุญมา
ทางนั้นเอฟมองทางนั้นเอฟมอง เมื่อเช้าก็ไปตัดกิ่งโพมานะคุณแม่ เอฟ ซี มาได้รถรถ
พวกหนึ่ง
<laughs> รถพ่วงหนึ่ง
แม่ อืม อืมอืม อืม อืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคิดดิคิดดิคิดดิ
ไม่ยอมไม่ยอม
เนี่ยเนี่ย <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
เป็นมวยด้วยเป็นมวยด้วย
คุณพ่อคุณแม่จ๋าขอบคุณทุกท่าน
ดันเอาดัน ใครแรงใคร
ก็มาแจ้งแม่แม่ เอฟ ซี เนาะว่าเพิ่มเพิ่มอดได้ไปงานช้าง เพิ่งปีแรกของเพิ่มด้วยนะ ไปสมัครอะไรเรียบร้อยซ้อมเรียบร้อย
ได้เช็ค เช็คเบอร์เบอร์เงินเรียบร้อย
<laughs>
โอ้ยแม่ทองคูณเอ้ย
เออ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 บุญมา บุญมาทำอะไร สวัสดีค่ะ งานช้าง เริ่มเขาเริ่มไปกันแล้วแหละค่ะนี่ เขาพากันไปเย็นนี้แหละ ช้าง
ว่าเขาว่าเขาก็ไปแล้วโอเค
วันนี้เริ่มไปแล้วนะคะ จนวันที่อะไรจนถึงวันที่อะไรพ่อ
โอ้ทำไมเที่ยวอ่ะหลายมืออยู่หกเจ็ดวันอ่ะ
โอ้หลายหลายวันอยู่ค่ะแม่แม่
ที่นึงอ่ะ จริงๆมัน
ถึงวันที่ยี่สิบอ่ะยี่สิบกว่าน่ะ
เริ่มสิบแปด เสียงอะไรวะนะครับ
เขาเริ่มไปตั้งแต่วันนี้
เดี๋ยวดูก่อนจะ
วันที่สิบแปดนี่แสดงจริง อะไร
มีหลังแค่แค่
เหมือนงูเลย เสียงงูเนาะ
มีงูอ่ะ
บ่รู้แล้ว
แต่แต่คือมีงูเห่าด้วย
วันนี้วันเกิดน้องบัวบานจ้าแม่นแม่นค่ะคุณแม่ วันนี้วันเกิดน้องบัว ก็สี่โมงเย็นนะคะเขาจะจัดบุฟเฟ่ให้น้องช้าง ช้างไม่เยอะจัดเล็กๆ แต่ว่าชายเพิ่มบ่ได้ไปหรอก แม่ควานก็สิไป happy birthday อยู่ให้พ่อควานไปไล่ แน่แม่ทองคูณ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทั้งสิบหกท่านค่ะ เพิ่มเพิ่มอดไปงานช้างเลย ภาพชัดเสียงชัดดีไหมคุณแม่ เอฟ ซี จ๋า <coughs> พี่บัวเขาก็จะไปจัดอยู่ที่งานช้างอีก ครบรอบสิบปีแมนค่ะคุณแม่ ครบรอบสิบปี ครบรอบสิบปีแล้วพี่บัว เป็นผู้บ่าว วัยรุ่นวัยรุ่น เพิ่มเป็นเพิ่มเพิ่มอนุบาล คุณพ่อคุณแม่ซีทานข้าวหรือยัง ยินดีต้อนรับนะคะ
เอางานนู้นทีเดียว
กิน
กินด้วย กินด้วย
กินอยู่อันนี้อย่าเอามากิน เออ เพิ่มหรือเจ้าบุญมาเอฟส่ง เจ้าบุญมาเอฟส่ง บุญมาเอฟส่งเอฟส่งพี่เพิ่ม เพิ่มเอ้ยเพิ่มอุตส่าห์ไปซ้อมไปอะไรอย่างดีลูกเอ้ย
ไม่เป็นไรขอแข็งแรงไว้ก่อน
น้องเพิ่มพูนไม่ไปหาพี่สาวติ
ปีหน้ายังมี
ไปไม่ได้ค่ะชายเพิ่มท้องเสีย
ผมใช้เพิ่มต้องเสียไปไม่ได้
แต่ก็ดีขึ้นแล้วนะคะดีขึ้นแล้วแหละแต่ยัง คุณหมอยังไม่อยากให้ไปหาพบปะเพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยวจะไปติดพี่ๆเขา ตอนนี้อึก็จับตัวเป็นก้อนแล้วแหละนะคะแต่ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็อยู่แต่ว่ามันยังไม่แน่น
ยังไม่แน่นพอยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ยังมีแบบว่า
ยังไม่แน่นพอ
นะคะ <coughs> ก้อนยังเละอยู่นิดนึง <coughs>
มาดิฮะ ฮะ
อย่าไปหยอกสร้าง
เดี๋ยว
คุณลุงบอกว่าอย่าไปหยอกสร้างเด้อ คุณลุงวีบอกอย่าไปหยอกสร้าง <laughs> เวลา
เดี๋ยวเขามีเรื่องเนี่ย
เราจะไปไหนมาไหนเดี๋ยวเขาจะติดแห้ง ให้กินน้อยๆเองมือละมัดสองมัดค่ะแม่ๆนี่ยานี่ ว่าให้กินหลายหรอก คือว่าน้องกำลังหายใหม่ๆ
กินไม่เต็มร้อย
เมื่อวานคุณหมอลงกรก็มา ผลเลือดออกมาแล้วนะคะผลเลือดปกติ พี่บัวบานก็ไปเย็นนี้แหละแม่แม่ เอฟ ซี ขึ้นรถไปสุรินทร์เย็นนี้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทางนี้ก็เก็บกินหญ้าเหมือนกัน
โอ้จะดูดินนี่ดินบสูบสู
ยินดีต้อนรับทุกท่านพูดคุยกันได้นะคะ พี่เพชรพันล้านก็จะเริ่มเตรียมตัวไปแล้วนั่น เอ้ย เพิ่มเพิ่ม เห็นน้อง นะคะกินได้แล้วก็ ดีขึ้นเร็วก็ดีใจนะคุณแม่ เอฟ ซี เพราะว่าช้างเด็กเนาะแม่แม่ช้างเด็กเราก็ต้องดูแล สุขภาพอันดับหนึ่งเลย นะคะถ้าว่าช้างโตระยะสิบปีสิบกว่าปี นะคะก็ก็มีภูมิต้านทานดีกว่าช้างเด็กเนาะ นะคะ วันนี้นะคะพ่อควานแม่ควานก็ใช้เดตตอนเนาะเดสตอนนะคะ ใช้รถ นะคะรถพื้นนะคะฆ่าเชื้อ อยู่รอบนะคะรอบแถวนี้ รอบแถวโคกแถวอะไรเนาะ นะคะ คุณหมอลงกรณ์ท่านแนะนำ ให้ใช้เดสตอนนะคะเดสตอนฆ่าเชื้อ ก็ขอบพระคุณคุณพี่พิมพ์นะคะ คุณพี่พิมพ์ แล้วก็คุณแม่นิตยา คุณแม่นิตยาท่าน เอาไว้ให้ซื้อเดสตอนตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่ นานแล้วแหละ สองสามเดือนแล้วแหละหนูนะคะเพิ่ง เอามาใช้ได้สองครั้งสามครั้งเพิ่งไปซื้อมาซื้อมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วแหละนะคะเพิ่งรดนะคะเพิ่งรดไปได้ วันเว้นวันไม่ใช่วันเว้นวันอาทิตย์ละสองสองครั้ง นะคะอาทิตย์ละสองครั้ง ก็เวลารดนะคะก็จะเอาช้างออก ไปผูกอยู่ด้านนู้นแต่ไม่ได้รดโคกบุญมานะคะรดรอบๆอ้อมๆพ่นนะคะพ่นอ้อมๆอาทิตย์ละสองครั้ง แต่ช่วงที่น้องเพิ่มเป็นแบบนี้ก็วันเว้นวัน เมื่อวานคุณหมอลงกลก็มาแนะนำนะคะ ไหนเป็นยังไงลูก อยากไปงานช้างไหม ฮะ ไปไปโชว์อะไรหนูไปโชว์รถพ่วงบ่ มีรถพ่วง รถพ่วง <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะแม่แม่จ๋าขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจ นะคะ หนูสิขออนุญาตลงไหลก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่จ๋า สิกลับบ้าน ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ คุณยายก็ไม่สบาย กินข้าวเองก็ไม่ได้ นะคะต้องใส่ผ้าอ้อมไว้ ทั้งวันทั้งคืน อืมเอ๊ะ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 งวงน้อยน้อย งวงน้อยน้อย งวงน้อยน้อย ขอบคุณแม่แม่ทุกท่านนะคะหนูจะขออนุญาตลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย